คือกันนี่ล่ะ
สาวคือกัน มากินอันนั้นบัดนี้พี่น้อง กินหมูกระทะจ้า
สร้างเว้าเป็น
มาเพิ่ม มาเพิ่มพลังบัดนี้ ตอนนี้ผู้สาวกำลังย่างพี่น้องให้ผู้สาวย่างให้กิน
<laughs>
โอ้ย
ใช้ผู้บ่าว
น้องจิวคนสวย
ผู้บ่าวคนเดียวนี่บ่ผู้บ่าวนะ โอ้ยตกใจกันแล้วไฟว่าว
ผู้ได้ที่เบียร์เบิร์ดจ้า นั่งอยู่จ้า
ยัง
แล้วจะหู้เขากินเบียร์
<laughs> อันนี้นางหัวโตนะคะเฮียเฮียบางนะคะ จะเป็นคนจ่ายวันนี้ เฮียบางเฮียบาง
เก็บเด้อนะเก็บเด้อ
คุณยายแก้ว
กินน้ำซ่าพี่น้อง
อืม วันนี้พาคุณยายแก้วเลาะท่องเที่ยวเมืองเมืองดอน
กินน้ำ
เมืองร้อนตา
ตาล
ดอนตาล
<laughs>
ไปสกไกลเลย
ไปสกายเลย
ยังหกอำเภอมุกบ่ได้
ร้านร้านเก่าบ่เพิ่นว่าเก่าจังได๋คนละอำเภอ
ใช้มือเลยเนาะ
แน่บ่แย่กันบ่นั่น
พอดีอบอุ่นบ่
บ่เอาเก้าอี้มานั่งเสริมก็ได้เด้คันแย่
ก็ได้แหย่
อ่ะบริการน้องดาว
ได้อยู่ ซอยกันค่ะนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินไปกินมันน่ะลูก
คนละไม้คนละมือ
วางยาเตานี่
บ่เบิ่งเนื้อ
มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อบาดนี้
จอดเออคนจอดบ่นั่นบ่เพียง มันบ่เพียง
กินแน่ผู้จอย
ว่าก่อนนะ อย่าเห็น
กินแน่ผู้จอยแล้วเราอะ
พุ่น ฮะ
เขาถามกันนะ
เด็กจอยกินหลายก็บ่อ้วน
ลุยจ้าบัดนี้ลงมือได้
นี่แต่พุ่งออก
ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะอิ่มเลยพี่น้องจ้าขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงทั้งพาไปเที่ยวทั้งพามากินหมูกระทะมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็สิเมื่อแวะตลาดแล้วก็ซื้อของกินเมื่อฝาก เด็กๆอยู่เฮือนแล้วก็เมื่อพี่น้อง
คือบ่พอค่าเรือบ่พอก็ตื่มเอาตัวเนาะยายแก้วยายแก้วสิตื่มดอก
เบิดมื้อเลยมื้อนี้
เขาตลาดหล่อวันนี้พี่น้อง
หลัง จาก ออกไปห้านหมูกระทะแล้วก็สิเมื่อพี่น้องได้มาแวะตลาดก่อน
อยาก ตอนนี้นะเหรอ
ใช่ตลาดอำเภอดอนตาลจ้ะ
อยากจะอ้วกมาก <laughs> ตอนนี้เราอยากจะอ้วกมาก
ตำบลดอนตาล เลาะซื้อแนวกินพี่น้องว่าคือไก่ ซื้อขนมปัง หาชิมลาก่อนจ้ะ ไม่ที่จะเออเราจะไปดูบนเงิน
อืม
น่าหนักไม่ ไก่ละ ไม่ไก่โหด
ก็เปล่านะ
อย่างไม่ไหวสูมึง ตากล้องมีแซงมาจีเอาแต่ก้นกับหนา ยามมือแรงโอ้ย ยามมือแรงค่ะเจ้าอ่อนลงขายอันขายแนวกินพี่น้อง
อย่านะกินอิ่มเลยถือเสียนหัวนี่
อุ้ยอย่าไป อย่าพายืนอยู่หัน แคบแน่ แดดโชว์ เอาไหม มืดบ่ ถ่ายรูปกับผู้บ่าว
สมของแท้บัดนี้
ซื้อหมักไหม้ ซื้อหมักสมของแท้แอปเปิลลูกเท่าใด
สิบบาท
อันเขาเอิ้นหยังอะ ลูกหยัง
ลูก
ลูกพับ
พับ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 
พวกหน่วยหาสิบบ่ติต่อต่อถ่ายให้เด้ เป็นหมากแอปเปิลมากันนะนะ มายังหนู ยังก็บัวหิมะน่ะ
โอ้ยมามันอยู่ในใส่
อยู่ในรถปะเนี่ย
บ้านเรา
อุ้ยอยากซีม
เอาดิล่ะ
ซื้อมาฝากเด็กๆกับคุณแม่พี่น้อง แอปเปิ้ล ซอเอา เอาสมนี่แหละองุ่นบ่เอาดอกองุ่นคุณแม่กินไม่ได้
มันจะโกนเงินบ่
อืม
ของคนเลย เขาเสียวิธี เอาซื้อของกันไปรถไปรถไปหาเลยที่
เราได้มันเยอะเองเจ้า
หาเลขที่บัญชี
อันนั้นขนมอันนั้นบ่แซ่บ
ใจเลย
อืม
เพราะว่าคันบ่โอนเฮาก็บ่มีเงินให้ลูกค้าแล้วลูกค้า
ยอดเท่าไหร่ลูก สามหมื่นบ่
ใส่กับปนกันเถอะเท่าใดอะปืนนี่นะ ห้าสิบเออเอาห้าสิบเอา ปนกันเนี่ยสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อใหญ่สิไปหาเลขที่บัญชีไปหาบัตรพากันซื้อของ
เราโอนให้ก็ได้
หลงกันละบัด เดี๋ยวไปหาเลขที่บัญชีให้
ซื้อหมักไหม้มาฝากคุณแม่กับเด็กๆพี่น้อง ขนม เลาะตลาด
เขาจังตัวเฮาบ่ได้
แล้วก็สิเมื่อ
หมู่หลายอยู่เด้อมันคนกันนักท่องเที่ยวหลายเติบนะ
สิสร้างผัดจีนก็อ๋อ
แม่ก็หลายอยู่แหละ
เปียกเบิด
แม่น
คนกำลังนิยมแน่นอนกับเศร้าได้
บ่
ไม่กับเศร้า
ก็บ่มีหยังมีแต่
นิยม พวกคนสัตว์ดอกไม้ วัดน้ำเมก มีบางอย่าง
บ่
ครับพี่น้องยังลบอยู่ครับเดี๋ยวก็ได้
ลมเบิดมือเนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่คนละมือสองมือเต็ม ระวังตกเหอะ
โอ้มันเยื่องไปใต้เขียดน้อยหลายว่ะเขียดคาคำ เออ
เรายังไปเอาเหือได้เนาะ
เออ
ขาครับ เบิ่งแน่พี่น้องจักได้สิสั่งครับ
เฮา เฮานี่ขึ้นจากจูงงัวนี่มาเลี้ยงนี่ งัวน้ำตาล
กินน้ำซุปเปอร์ซับตอนนี้น่ะ
ไป
ร้านจะมา
คนยา
แก้นะเขาเล่าให้จ้า พี่จะซื้อให้กิน บ่อาจะสิมารู้ให้ลูกเด้อจ้ะ
เมื่อโลดเมื่อไหร่มาหน้าโลดเมื่อเสืออยู่บ้านเอาไปทำหน้าดิ
อ้าถูขาวมาๆพี่น้องเอ้ย
เออคือเก่า กลับพี่น้องกลับ ไปแบบสู่ สู่คลื่น ลม ค่ำมากพี่น้องเอ้ย ค่ำมาก
เดินทางกลับประเทศ
กลับจ้ากลับบ้านกลับเพื่อนเฮาบ้านนี้
เมื่อนอนทางปลอดภัยเด้อ
อ่อน
เบิ่งที่ถ่ายน้ำตอนเมื่อให้เบิ่ง
วิวก็สวยอยู่ได้พี่น้อง
ป่าไซป่าไซจะเป็นว่าตัวมาเอา
เออเฮาบ่ได้กิน บ่หิมะผมบ่พากันชิม เฮายังบ่ได้เคยกิน กลับก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าทริปมื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มเป็นคุ้มเลย แบบ ไปเที่ยวไล่ก็แบบตื่นตาตื่นใจแห้งกินหมูกระทะก็แบบอิ่มแห้งจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอ้อหนาจนใหญ่กว่าเก่า เพิ่นพาไปเที่ยวพาไปเลี้ยงมื้อนี้ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเนาะ โอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องลม น้ำ พอง